กออีกี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดาวรุ่งมุกดากิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามค่ะสำหรับการดำเนินงานกิจการบริหารสถานศึกษา เริ่มต้นตั้งแต่แบ่งหน้าที่ให้นักเรียนรับผิดชอบ เขตรับผิดชอบ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งมาให้สัญญาณโดยการใช้ระฆัง แล้วนักเรียนเมื่อได้ยินเสียงระฆัง นักเรียนก็จะรีบมาเข้าแถว การดำเนินงานกิจการบริหารสถานศึกษา ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ด้านคุณธรรมที่ทำอย่างสม่ำเสมอผ่านกระบวนการคิดการตัดสินใจที่เหมาะสำหรับคุณธรรมนั้นก็จะหมายถึงพฤติกรรมนิสัยหรือลักษณะของบุคคล
สำหรับกิจกรรมแบบนี้ถ้าทางพระพระสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ มากเพราะว่า มันเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกันแล้วก็มีอิหยังมันก็ถึงกันแล้วก็ให้เด็กน้อยได้รู้ ถึงตอนนี้เขาก็บ่ทันได้รู้หลาย แต่อย่างน้อยก็ให้รู้จักให้เด็กน้อยเขาได้รู้จักการทำบุญการมาวัด มาวัดเฮ็ดหยังอ่าทำความสะอาดวัด ทำความได้ความทำความสะอาดวัดได้มาใส่บาตรพระ กิจกรรมตรงนี้พระทางพระเห็นสมควรอยู่ สมควรว่า มีมาตลอดได้ก็ดีเพราะว่า มันก็เบิ่งอบอุ่นดีนะเพราะว่าก็ตามอยู่วัดก็บ่ได้มีอิหยังอยู่แล้วเนาะ อยู่วัดก็บ่ได้มีว่าความวุ่นวายเพราะว่าอยู่มันเป็นวัดทางบ้านนอกบ่แม่นว่าจะมีคนพลุ่งพล่านว่าได้ปีกิจกรรมนั่นนี่ว่าเออได้ไป เฮ็ดให้เป็นภาระบ่บ่ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่ดีเป็นการปลูกฝังเด็กให้เด็กได้ รู้จักหันหน้าเข้ามาตรงนี้ เป็นสิ่งที่ดี หรือว่าถ้าเด็กมาหาบ่ได้แต่พาออกไปหาอยู่พุ่นว่าเออ เออไปยากมายากเด็กน้อยมันนั่นนี่ อ่า อยากให้พระเพิ่นไป รับบิณฑบาตนั่นนี่ก็ได้
ค่ะสำหรับในเรื่องของการดำเนินงานด้านความพอเพียงของโรงเรียนของเรา เราก็ได้บูรณาการเข้ากับกิจกรรมวันสำคัญเช่นกันนะคะ ก็ได้นำนักเรียนถ้ากิจกรรมวันสำคัญต่างๆในทางพระพุทธศาสนาเราก็จะบูรณาการ ในเรื่องของความร่วมมือ สามพลังสามประสานพลังบวรนะคะ มีผู้ปกครองพระแล้วก็สถานศึกษาจะร่วมมือกันเพื่อสร้างเสริม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียน มีคุณธรรม ซึ่ง กิจกรรมที่เราทำในเรื่องของการบูรณาการนั้นมี บูรณาการใน ในวันสำคัญและบูรณาการการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้นักเรียน เป็นคนดีคนเก่งแล้วก็มีความเข้าใจในคุณธรรมนะคะ
นักเรียนได้กล้ากล้าเฮ็ดกล้าทำแล้วก็ได้รับศีลรับพร มื้อหนึ่งเขาก็ค่อยซึมไปซึมไปเขารู้จักการไหว้พระเริ่มต้นการไหว้พระแบบนี้การทานคือแบบนี้ว่าถวายทานคือแบบนี้ อ่าถ้าเขามา เมื่อเขามาวัดนำพ่อนำแม่เขาเขาก็สิได้กล้าเฮ็ดเขาก็สิบ่ได้เกร็ง เพราะว่าถ้าเด็กน้อยส่ำนี้น่ะ คันชวนมาวัดส่วนมากเขาก็บ่ค่อยอยากมาดอก เว้นแต่ว่าวันพระ ใหญ่ เพราะว่ามาหยังก็คือ สำหรับผู้ที่สนิทกับพระแหน่เขาจะว่าเออมาวัดเด้อเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิเอาขนมให้จั่งซี้ เนี่ยก็คือจั่งคือจั่งมื้อนี้จั่งซี้ มาบิณบิณฑบาตใส่บาตรนำพระจั่งซี้ ก็เอาขนมคืนไปให้เพื่อเด็กน้อยมีกำลังใจว่าเออเราใส่ไปแล้ว เราก็ได้คืนมาอยู่ถ้าเกิดว่าเราบ่มีหยังให้เขาเด็กน้อยส่ำนี้เขาบ่ได้คิดคือเรา เราต้องตอบแทนเขาไปเฮ็ดนั่นนี่ปั๊บให้ก็ให้เป็นรางวัลเขาไปเขาก็ดีใจแล้วเด็กน้อยอยากให้มีอยู่กิจกรรมแบบนี้มันเป็น มันก็เบิ่งอบอุ่นทั้งสองทาง เด็กน้อยก็ได้รู้ทางครูก็ สอนตั้งแต่ในตำราแต่บ่รู้ว่าการทำแบบนี้คือแบบใดอันเด็กน้อยสิได้รู้จริงถ้าเป็นทางท่องจำเด็กน้อยมันก็คิดบ่ออกดอก ถ้าท่องจำแท้ๆว่าเออ ไปวัดต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ แต่ถามว่าคิดภาพออกบ่บ่ออกแต่ถ้าพามาสถานที่จริงเหตุการณ์จริงและก็ได้กระทำจริง เด็กน้อยมันก็คิดออกแล้วว่าอ๋อมาวัดต้องเฮ็ดหยัง
การสร้างภูมิคุ้มกันของพวกหนูคือการทำบุญเนื่องในวันสำคัญโดยการให้ทาน และรักษาความสะอาดบริเวณรอบข้าง เช่นวัด
ค่ะสำหรับ สิ่งสุดท้ายที่จะฝากไว้นะคะที่โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ได้ฝึกพัฒนา นักเรียนหรือผู้เรียนให้เป็นคนดีนะคะก็จะขอฝากไว้ว่า สิ่งที่ผลิบานในใจของนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์อาจไม่ใช่สินค้าไม่ใช่เงินทองแต่เป็นการบ่มเพาะให้นักเรียนทุกคน ตั้งแต่นักเรียนอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นคนดีคนเก่งมีความรู้ความเข้าใจ มีคุณธรรมเจตคติที่ดี รู้บทบาทหน้าที่ของความเป็นพลเมืองตามวิถีประชาธิปไตยรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าซึ่งจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลายเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความพอเพียงของพวกหนูคือ การลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวโดยการปั่นจักรยานมาโรงเรียนค่ะ
การให้การศึกษาถือว่าเป็นการให้สิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นการหล่อหลอมวางรูปแบบให้แก่อนุชน ทั้งทางความรู้ ความสามารถ ทั้งทางจิตวิญญาณ ผู้มีหน้าที่ให้การศึกษาทุกตำแหน่งหน้าที่ จึงมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งต่อชาติบ้านเมือง ในการสร้างพลเมืองที่ดี พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการปลูกฝังความรู้ ความคิด และจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีและมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในการข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงจัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติบ้านเมือง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว